โอเคนะครับเรามาเจอกันคลิปต่อมาพูดถึง activity six นะครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรมที่ หก นะครับ ในบทที่ หนึ่ง ด้วยกันนะครับ มาดูคำสั่งนะครับว่ากิจกรรมที่ หกเขาให้ทำอะไรนะครับ เขาบอกว่า rearrange the words and put them into sentences นะครับ บอกว่าให้จัดเรียงใหม่ arrange แปลว่าจัดเรียงนะครับ re แปลว่าอีกครั้งนะครับ คือจัดเรียงคำหรือวลีในประโยคที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ ให้เป็นประโยคที่ถูกต้องนะครับ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าโจทย์แต่ละข้อเนี่ยเขาจะเอาคำศัพท์มาสับมาวางกันไว้ มันไม่เป็นรูปประโยคนะครับ เพราะแล้วเราต้องจัดเรียงให้เป็นประโยคนะครับ โอเคเนาะ หลักการทำกิจกรรมนี้นะครับ นักศึกษาต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่าภาษาอังกฤษมันจะขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่แล้วลงท้ายด้วย full stop เพราะแล้วขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ลงท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark ถ้าเป็นประโยคคำถามนะครับ ขึ้นต้นตัวใหญ่ลงท้ายด้วยเครื่องหมายตกใจถ้าเป็นประโยคตกใจนะครับ เพราะแล้วเราต้องมาดูว่าในแต่ละข้อเนี่ยอะไรตัวใหญ่เนาะอะไรขึ้นก่อนเนาะอืมตัวนี้น่าจะเป็นนะดูตรงนี้นะครับ I'm fine thank you ไหม I'm fine thank you เอามาดีกันแบบนี้นะ thank you แล้วก็ and you นะครับ and you อยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็หมายโอเค ได้แล้วหนึ่งประโยคนะครับ I'm fine thank you and you นะครับ and you I'm fine thank you and you โอเคนะครับ and you ประโยคที่สองก็ต้องตัวใหญ่นะ It's been quite a while นะครับ It's been quite a while โอเคนะอย่าลืม full stop นะครับ full stop สุดท้ายนี่นะ ต่อไปครับ อันนี้เครื่องหมายตกใจต้องอยู่ท้ายสุดเนาะ เอาเครื่องหมายตกใจอยู่ท้ายสุดนะครับ เพราะมันเป็นจุดประโยคนะ ประโยคขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่พอแล้วตัว H ตัวใหญ่ How nice to ถ้าใครจำได้ก็จบเลยนะครับ How nice to see you แล้วก็เครื่องหมายตกใจนี่ไงจบประโยคแล้วนะครับ ได้เป็นประโยคของข้อสามอันนี้คำถามขึ้นก่อนไม่ใช่คำถามอยู่สุดท้ายตัวใหญ่ขึ้นก่อนนะครับ How อะไรเอ่ย How are things with you นะครับ แล้วก็เครื่องหมายคำถามก็จบไปอีกหนึ่งประโยค โอเค ประโยคที่ห้านะครับอ้าวข้อสี่จะกระโดดข้าม How's it how's it go how's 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 everything going อ่าเครื่องหมายคำถามด้วยนะครับ How's everything เป็นยังไงบ้างนะครับไกโอเคนะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ดิ full stop อยู่ท้ายเพื่อนนะครับ แล้วก็ It's nice to see you again นะ ถ้าจำได้ก็จำเลยนะครับ It's nice to see you again นะโอเคเครื่องหมาย full stop ด้วยนะครับ ต่อไปข้อเจ็ดแล้วนะ อะไรขึ้นก่อน ตัวใหญ่ขึ้นก่อนใช่ไหม แล้วตรงท้ายต้อง full stop สุดท้ายนะครับ My อะไรครับ name การเรียงประโยคนะ is Susan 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 Smith นามสกุลเขาเนาะ Smith แล้วก็ full stop อย่าลืม full stop นะครับโอเคครบทุกอันแล้วเนาะ ต่อไปข้อแปดครับ question mark ตรงท้ายขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ก็เป็นตัว H ขึ้นก่อนนะครับ How is นี่คุ้นๆเหมือนมันซ้ำกันเลยเนาะ Everything How is everything with you? Everything อย่างนี้นะ How's everything with sorry with you นะครับโอเคนะ อันนี้ซ้ำกันอาจารย์ว่า How นะครับเนี่ย question mark ตรงท้ายเพื่อน How have you been เนาะ How have you been เป็นยังไงบ้างนะครับ Just fine, thank you นะครับนี่นะ Just fine แล้วก็ thank you full stop ด้วยนะครับ โอเคนะถูกทุกข้อนะครับ เรียบร้อยนะไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ จบแล้ว